มาติดตามจุลินทรีย์พลังศีลนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเราได้ เติมน้ำซาวข้าวแล้วก็ข้าวก้นหม้อนะคะ เพื่อเป็นอาหารให้เขาหลังจากที่เราต่อเชื้อได้เจ็ดวันแล้วนะคะ เราหมักไว้หนึ่งคืน ดูนะคะ โอ้ สวยงามมากเลยนะคะ เชื้อราเดินดีมากนะคะ วันนี้มีแดดออกนะคะ เชื้อราเดินดีมากเลยค่ะ ขาวเลยนะคะ เชื้อราขาวๆนั่นก็คือชิคือคืออ่า ขี้ของจุลินทรีย์นั่นเองค่ะ นะคะ วิธีใช้ ใช้ยังไง ประโยชน์ของจุลินทรีย์พลังศีลนะคะ มีมากมายนะคะ เราจะค่อยๆนำเสนอ ในมุมที่เราใช้จริงนะคะ แล้วก็ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีของการกำจัดเศษข้าวก้นหม้อ น้ำซาวข้าวนะคะ เศษอาหารจำกลุ่มแป้งนี้ถ้าเราเทไปตามท่อระบายน้ำหรือร่องหรือพื้นก็จะทำให้เกิดกลิ่นเน่าบูดนะคะของแป้ง เพราะฉะนั้นเรานำส่วนนี้นะคะมาใส่ในถังของจุลินทรีย์ เพื่อให้เขาย่อยสลายนะคะ เขาจะไม่มีกลิ่นเหม็น แล้วก็ยังสามารถเป็นอาหารของจุลินทรีย์ได้นะคะ เราก็จะนำ น้ำล้างล้างหม้อน้ำซาวข้าวนะคะ ที่เราหุงข้าวทุกวันนะคะ มาเทใส่ลงไปนะคะ เติมได้ทุกครั้งที่เราหุงข้าวล้างหม้อข้าวนะคะ นะคะกลิ่นยังหอมเหมือนข้าวหมักอยู่นะคะ แล้วก็คนนะคะ คนเขาให้เขาเข้ากันนะคะ ให้เชื้อเข้ากัน เราสังเกตเห็นนะคะว่าก็ยังมี เนื้อจุลินทรีย์ที่ยังเข้มข้นอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า จะมีน้ำแล้วก็ นำน้ำนะคะ ไปผสมกับน้ำเปล่า แล้วก็ราดตาม กองขยะ หรือ สิ่งที่เราต้องการให้เขาย่อยนะคะ นี่นะคะ ตาม อย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราต้องผสมน้ำก่อน ถ้ามีพืชอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้พืชเสียหายได้นะคะ ผสมน้ำให้เจือจางก่อน เพราะว่า พืชนั้นไม่สามารถที่จะ กินเศษอินทรีย์วัตถุนะคะ ด้วยตัวเองได้ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยจุลินทรีย์ นะคะ ซึ่ง เป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะ ให้เขากัดกินอินทรีย์วัตถุเหล่านี้นะคะ สังเกตนะคะ จน กินแล้วก็ถ่ายออกมา เราเรียกว่าฮิวมัสนะคะ ก็คือเป็นอาหารของพืช พืชก็จะได้ดูดซึม สิ่งที่จุลินทรีย์ย่อยนี้นะคะ ต่อไปนะคะ